ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อทรงแนะนำเทวดาชั้นดาวดึงส์ ได้ตรัสคาถานี้ในเวลานั้นว่า แม้นรชนใด พึงเป็นเช่นเรา ก็พึงเข้าจำอุโบสถ อันประกอบด้วยองค์แปดประการ ตลอดดิถีที่สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ แปดค่ำแห่งปักษ์ และตลอดปาฏิหาริยปักษ์ด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คาถานี้แล ท้าวสักกะจอมเทพขับผิด ไม่ถูก ภาสิทธิ์ไว้ผิด ไม่ถูก ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่า ท้าวสักกะจอมเทพ ยังเป็นผู้ไม่ปราศจากราคะ โทสะและโมหะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้อรหันตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว ปลงภาระได้แล้ว บรรลุถึงประโยชน์ตนแล้ว โดยลำดับ มีกิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพหมดสิ้นแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ภิกษุนั้น จึงควรที่จะกล่าวว่า แม้นรชนใด พึงเป็นเช่นเรา ก็พึงเข้าจำอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการ ตลอดดิถีที่สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ แปดค่ำแห่งปักษ์ และตลอดปาฏิหาริยปักษ์ด้วย ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าภิกษุนั้น เป็นผู้ปราศจากราคะ โทสะและโมหะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อทรงแนะนำเทวดาชั้นดาวดึงส์ ได้ตรัสคาถานี้ในเวลานั้นว่า แม้นรชนใด พึงเป็นเช่นเรา ก็พึงเข้าจำอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการ ตลอดดิถีที่สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ แปดค่ำแห่งปักษ์ และตลอดปาฏิหาริยปักษ์ด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็คาถานี้นั้นแล ท้าวสักกะจอมเทพขับผิดไม่ถูก ภาสิทธิ์ไว้ผิดไม่ถูก ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าท้าวสักกะจอมเทพ ยังเป็นผู้ไม่พ้นไปจากชาติชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส และอุปายาสะ เรากล่าวว่า ยังไม่พ้นจากทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุ ผู้อรหันตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว ปลงภาระได้แล้ว บรรลุถึงประโยชน์ตนแล้วโดยลำดับ มีกิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพหมดสิ้นแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ภิกษุนั้น จึงควรที่จะกล่าวว่า แม้นรชนใดพึงเป็นเช่นเรา ก็พึงเข้าจำอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการ ตลอดดิถีที่สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ แปดค่ำแห่งปัก และตลอดปาฏิหาริยปักษ์ด้วย ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าภิกษุนั้น เป็นผู้พ้นจากชาติชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส และอุปายาสะ เรากล่าวว่า พ้นจากทุกข์แล้ว